ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการ ขอนำเสนอ สรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการครั้งที่ สอง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน นายวิษณุ อินทิราช ตำแหน่งครู กศน ตำบล ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนหนองแกงทราย ตำบลป่งไฮ อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ มีข้อมูลต่างๆ ดังนี้ ตอนที่ หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป ศูนย์การเรียนชุมชนหนองแกงทราย ตั้งอยู่ที่บ้านหนองแกงทรายหมู่ สิบสาม ตำบลป่งไฮ อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ โดยอาศัยอาคารกองทุนหมู่บ้าน เป็นที่ทำการศูนย์การเรียนชุมชน และมีโครงสร้างการบริหารจัดการ ศูนย์การเรียนชุมชนหนองแกงทราย ตอนที่ สอง ข้อมูลการปฏิบัติงาน ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส มีข้อมูลสถานที่ตั้ง ลักษณะพื้นที่และพิกัดตำแหน่ง ศูนย์การเรียนชุมชนหนองแกงทราย ตำบลป่งไฮ ข้อมูลบุคลากร ศูนย์การเรียนชุมชนหนองแกงทราย มีบุคลากรดังนี้ นายวิษณุ อินทิราชครู กศน ตำบล นางสาวจันฤดีหงคะ ครู กศน ตำบล และเป็นหัวหน้าสกร ตำบลป่งไฮ ศูนย์การเรียนชุมชนหนองแกงทราย ตำบลป่งไฮ มีเว็บไซต์สกร ตำบลป่งไฮ เพจ เฟซบุ๊ก เพื่อเป็นข้อมูลในการสืบค้นข้อมูลพื้นฐานเพื่อการศึกษา การสอนและส่งเสริมการขายสินค้าออนไลน์ และการส่งเสริมอาชีพ ศูนย์การเรียนชุมชนหนองแกงทราย ตำบลป่งไฮ ได้รับการจัดสรร วัสดุ และครุภัณฑ์ พื้นฐานในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีรายละเอียดของสื่อการเรียนรู้ และมีการรายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมให้เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนการปฏิบัติงานสรช หนองแกงทราย ตำบลป่งไฮ ได้มีการสำรวจ รวบรวมข้อมูลพื้นฐานในตำบล เพื่อจัดทำแผนการเรียนรู้จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น ตัวชี้วัดที่ สาม หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานสรช หนองแกงทราย มีจำนวนผู้เรียนดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน ห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน รวมมีจำนวนผู้เรียนทั้งหมดจำนวน ห้าสิบ คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ มีการทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน ผู้เรียนไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไปดังนี้ นักศึกษาสรช หนองแกงทราย ร่วมกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ร่วมโครงการส่งเสริมทักษะชีวิตนักศึกษา ร่วมโครงการผนึกกำลัง ต้านภัยไซเบอร์ รู้จักกลโกง บนสื่อออนไลน์ ร่วมโครงการอบรมให้ความรู้การป้องกันภัยพิบัติทางธรรมชาติ ร่วมโครงการจิตอาสาเพื่อพัฒนาสังคมและช่วยเหลือชุมชน ร่วมพิธีไหว้ครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมโครงการฝึกอบรมการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ และร่วมโครงการขยายผลเศรษฐกิจพอเพียงสู่เกษตรธรรมชาติ การช่วยเหลือผู้เรียน มีบัญชีลงเวลาของนักเรียนและบัญชีลงเวลาครูผู้สอน มีบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพช ของนักศึกษา และมีการวิจัยชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้มีการใช้สื่อเทคโนโลยี ในการจัดการเรียนการสอน นักศึกษาสรช หนองแก่งทราย เข้าร่วมกิจกรรมกับภาคีเครือข่ายพร้อมกับครูกศน ตำบล โครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ ณ เทศบาลตำบลโป่งไฮ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมายดังนี้ โครงการจัดการศึกษาพัฒนาอาชีพระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมงหลักสูตรช่างเชื่อมรุ่นที่ หนึ่ง โครงการจิตอาสาเพื่อพัฒนาสังคม และช่วยเหลือชุมชนโครงการเสริมสร้างทักษะชีวิตเพื่อป้องกันยาเสพติด ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้ เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมายคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยสรช หนองแก่งทราย ตำบลโป่งไฮ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านดังนี้ โครงการส่งเสริมการอ่านคิด สร้างสรรค์สู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต ณ โรงเรียนอนุบาลเทศบาล ตำบลโป่งไฮ โครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย บ้านหนังสือชุมชนตำบลโป่งไฮมีจำนวน สิบเอ็ด หมู่บ้าน นักปราชญ์ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น มีจำนวน ห้า คน ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน นายวิษณุ อินทิราชครู กศน ตำบล ศูนย์การเรียนชุมชนหนองแก่งทรายร่วมประชุมสรุปผลการดำเนินงานตำบลต้นแบบกับเทศบาลตำบลโป่งไฮร่วมพิธี จิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจปลูกป่าสร้างธรรมชาติร่วมโครงการเสริมสร้างทักษะชีวิตเพื่อป้องกันยาเสพติดและร่วมประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนมีดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ สอง โครงการส่งเสริมทักษะชีวิตนักศึกษาโครงการผนึกกำลัง ต้านภัยไซเบอร์ รู้จักกลโกงบนสื่อออนไลน์ สาม โครงการอบรมให้ความรู้การป้องกันภัยพิบัติทางธรรมชาติ สี่ โครงการจิตอาสาเพื่อพัฒนาสังคมและช่วยเหลือชุมชน ห้า โครงการชุมชนร่วมใจสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคติดต่อ หก โครงการฝึกอบรมการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ เจ็ด โครงการขยายผลเศรษฐกิจพอเพียง สู่เกษตรธรรมชาติ แปด โครงการ เปิดเทอมสร้างสุขให้ความรักก่อนให้ความรู้ เก้า โครงการการเรียนรู้สร้างสรรค์พันนาความคิด และ สิบ โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลชุมชน ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี ชื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สู่บ้านหนังสือชุมชนต้นแบบส่งเสริมการอ่านสรช หนองแก่งทรายร่วมกับสกร ตำบลโป่งไฮ มีบทบาทหน้าที่ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับประชาชนได้เรียนรู้ตลอดชีวิต จึงได้ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยใช้การขับเคลื่อนของบ้านหนังสือชุมชนในการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้อ่านหนังสือ และเกิดการเรียนรู้นำความรู้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ทำให้บ้านหนังสือชุมชนตำบลโป่งไฮได้รับคัดเลือกการปฏิบัติงานสกรดีเด่นระดับจังหวัด สาขาหน่วยงานการศึกษา สถานศึกษา ดีเด่น ประเภท บ้านหนังสือชุมชน ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย นายวิษณุ อินธิราชครู กศน ตำบล ศูนย์การเรียนชุมชนหนองแก่งทรายร่วมประชุมสรุปผลการดำเนินงาน ตำบลต้นแบบกับเทศบาลตำบลโป่งไฮร่วมพิธี จิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมโครงการการเรียนรู้สร้างสรรค์พัฒนาความคิด ร่วมโครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลชุมชน และร่วมการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในวันสำคัญต่างๆ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้าขอน้อมรับคำชี้แนะเพื่อพัฒนาตนเองและการปฏิบัติงานในครั้งต่อไป